ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาขุดหน่อให้ดูนะครับ
อันนี้เป็นแปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะคะ อายุแปดเดือนกว่านะคะ ทำการเก็บหน่อแล้วนะคะ ดูนะคะ มียอดสั่งจองออเดอร์หน่อเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้ เป็นหน่อ เป็นแปลงหน่อที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงนะคะ สามารถเก็บหน่อนอกฤดูได้ดีนะคะ ดูนะคะ อันนี้อายุกอแปดเดือนกว่านะคะ ต้องบอกวิธีขุดไหมพี่เปีย
ให้ให้ ให้ ให้เวลาเราขุดเราให้ได้ เง่าส่วนที่แข็งมาประมาณสักสองเซนเพื่อจะแต่งทิ้ง แต่งให้สวย แต่นี้มันยังไม่ได้คุมขี้เถ้าหน่อมันเลยยังไม่ขาว มันออเดอร์เร่งด่วน ก็เลยต้องขุดกัน อันนี้ได้ประมาณเซนนึง ได้อยู่ ได้สี่หน่อนะ
อืมก้อนนี้สี่หน่อ
อันนี้เหลือไว้
ถ้าใครสนใจเข้ามาชมแปลงนะคะ สามารถมาได้ที่บ้านสวนไผ่หวานนะคะ ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เราดูทีละแถวไปเนาะ มันจะได้
อันนี้เป็นแปลงเก็บหน่อของทางบ้านสวนนะคะ
ทีละสองแถวก็ได้
เป็นแปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าทั้งหมดนะคะ กำลัง กำลังเริ่มทำการตัดสางต้นนะคะ แล้วก็เพื่อการเก็บหน่อนะคะ
เอาหน่อประมาณ
วันนี้มียอดจองออเดอร์เข้ามาเยอะแยะนะคะ
ถ้ามันจำเป็นไม่พอขายก็รุ่นนี้ก็เอาได้
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหน่อ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
เดี๋ยวเด็กเด็กก็ขุด
ศูนย์หกห้าเก้าสี่หกเก้าหกหกสองนะคะ
เวลาขุดเนี่ยเราต้องให้ได้ตาเต่าให้ได้ไอ้เง่ามันมานิดนึง
อืม
แต่เราต้องกะเอาเนาะบางทีเราก็กะผิด
อืม
ให้ให้ได้สักสองเซนน่ะ
ยังไง
เพื่อเอาแต่งทิ้ง
นี่ เอาแข็งไว้ก่อน
เอาแข็งไว้ก่อนนะ
อืม
ประมาณนี้สองเซนสามเซนก็ได้แล้วเราแต่งทิ้งแต่มันยังจะเหลือตาอยู่
เอาแข็ง
ก็คือไม่เอาเยอะเอาประมาณสองเซนอ่ะมันก็จะเหลือตาให้มันแตกหน่อต่อ แต่ว่าถ้าเราเอาแต่อ่อนเลยไม่ได้
อืม
มันจะเป็นแขนงเยอะ
อ่ะ
เวลาขุดนี้ให้ให้หามุมที่มันโค้งอะเนาะต้องแคะ
เออแม่นอ่ะ
ดูก่อน
หามุม
เออเนี่ยมันโค้งทางนี้นะ
อืม
เราก็กะเอาที่ว่ามันเป็นตาเต่าอะเนาะ อืมได้อยู่ เสียมมันไม่หนักมือก็เลยแทงทีเดียวไม่ขาด เนี่ยให้ได้ไฟเบอร์มานิดนึง
มันเป็นยัง
หก เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างถ้าใส่ขี้เถ้าแล้วหน่อมันจะใหญ่เลยเนาะ
นั่นนะ
ถ้ามันมีอะไรกบโคนมันถึงจะใหญ่ถ้ามันโผล่โดนอากาศเร็วเขาเรียกว่ามันจะยืด
มันเรื่อง กดคม
โทรมาสอบถามได้นะคะ
ขุดแปลงนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยวกกลับ
เอาให้เป็นเป่งๆนี่ก่อนนะ
อ่ะ